ลามีใครมาพูดอย่างนี้มันอาจจะถูกไม่ถูกตรงที่เราคิดหรือไม่ ก็ตามก็ชวนญาติโยมพิจารณาด้วยธรรมเนาะพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาคืออย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่พอใจในสิ่งที่คนอื่น มาพูด เพราะพระเจ้าเคยเคยเตือนในพระมชาลสูตรนอนว่าเวลาที่มีคนตำหนิติเตียนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยถ้าเกิด คนที่เป็นพุทธศาสนิกชนคนที่เป็นพระ ฟังแล้วขัดเคืองใจไร้สติอ่ะมันมันก็จะไม่สามารถใคร่ครวญหรือพิจารณาได้ว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันจริงหรือไม่จริงพระเจ้าตรัสว่าท่านก็จะปราศจาก เขาเรียกอะไรอ่ะก็จะเหมือนกับ ปราศจากจากเหมือนเหมือนคลาดไปจากโอกาสอันนั้นน่ะเจ้าค่ะ โอเคฉันก็เวลามีคนตำหนิติเตียน พระพุทธเจ้าตำหนิติเตียนพระธรรมติเตียนพระสงฆ์ ก็ก็ฟังก่อนฟังอย่าง มีสติแล้วก็ไม่มีอคติ อย่าอย่าฟังโดยความรู้สึกว่าจะโต้หรือว่าเอ้ยคนนี้มาว่าพุทธศาสนาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนอนเพราะว่าคิดอย่างนั้น มันไม่มันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นก็ ฝากทุกท่าน ได้เข้าใจตามนี้ด้วยนะใช่พอ